รายการเลี้ยงชีพ EP นี้ครับผมอยากจะขอนำเสนอเรื่องราวของคุณหมอรัสภูมิสุเมธีวิทย์หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของประเทศไทยในวงการผิวหนังและความงามมากว่า 20 ปีในวันนี้ทางทีมงานเราได้รับเกียรติจากคุณหมอมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตการทำงานและมุมมองที่มีต่อวงการความงามที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรายการเลี้ยงชีพ EP นี้ได้เลยครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆโดยส่วนตัวพื้นฐานนะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะชอบอยากจะให้เป็นหมอแล้วก็ก่อนหน้านี้คือพี่ชายซึ่งคนหนึ่งเนี่ยที่บ้านก็อยากให้เป็นหมอแต่ก็สุดท้ายเนี่ยเขามีปัญหาคือเอ็นไม่ติดเป็นไปติดเป็นวิศวะจุฬาไปก็เลยตกมาอยู่ที่เรา <laughs> ความคาดหวังนะครับก็คือเหมือนกับเป็นความคาดหวังของครอบครัวที่อยากจะมีคนเป็นหมอในครอบครัวแล้วก็เป็นค่านิยมด้วยเพราะว่าในโรงเรียนเองในบรรยากาศในโรงเรียนเองหรือบรรยากาศในห้องเพื่อนๆต่างๆทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นอยากจะจบหรือเรียนเป็นหมอครับ
พอเรามีเป้าหมายแล้วตอนนั้นยังแกว่งไหมถ้าไม่ได้เป็นหมอจะเป็นอะไร
คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบวาดรูปคือถ้าเป็นหมอก็คงจะเป็นแนวแบบสถาปัตย์หรือว่าช่างศิลป์หรืออะไรที่เป็นแบบว่าแนวศิลปะ
กดดันไหมครับตอนนั้น
ไม่รู้สึกกดดัน
การจะเป็นหมอมันยากขนาดไหน
โอ้ยากมากความรู้สึกนะครับว่ายากมากก็คือรู้ว่ามันเป็นก็ต้องคนที่เรียนเก่งต้องมีการแข่งขันสูงนะครับแล้วก็คือถึงจะแบบว่าจะได้เป็นหมอ
คุณหมอเป็นคนเรียนเก่งไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะได้ที่หนึ่งมาตลอดตั้งแต่ประถมเลยฮะ
แปลว่าต้องกวดวิชาไหมครับเหมือนเด็ก
คือเพื่อนกวดหมดทุกคนอยู่คนเดียวในห้องที่ไม่เคยกวด
ๆเริ่มสอบเทียบตั้งแต่ตอนไหน
จริงๆสอบเทียบตั้งแต่ม.4 ก็สอบเทียบแล้วล่ะฮะแล้วก็ม.5 ก็สอบจริงๆม.4
อ๋อ
สอบเทียบเหลือตัวเดียว เหลือ1คะแนนแล้วม.5 ก็มาเก็บอันนั้นสุดท้าย
แปลว่าวันนั้นเข้ามหาลัยตอนอายุ
ประมาณ16กว่าๆคือจริงๆต้องบอกว่าตอนที่สอบอ่ะเอาจริงๆก็คือไม่ได้คาดหวังเรื่องสอบเพราะไม่ได้อ่านหนังสือตอนสอบไม่ได้อ่านหนังสือเลยสักตัวนึงสอบเอนทรานซ์นะฮะเพราะว่าก็ยังช่วยที่บ้านขายของอยู่เลยไปสอบแบบไม่ได้อ่านหนังสือสักตัวของวิชาม.6
เข้ามหาลัย
ยังไม่เคยอ่านสักตัวนึงไม่รู้เลยม.6 มีอะไรบ้างไม่รู้เลยเพราะไม่เคยอ่านเราไม่ได้คิดหวังว่าวันนั้นเราจะสอบ entrance เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้เตรียมตัวแล้วก็ว่าสอบแบบสอบเอาประสบการณ์เฉยๆไม่ได้คิดว่าจะติดด้วยซ้ำไป
พอเข้าแล้วตอนนั้นเข้าคณะอะไรครับ
เข้าคณะแพทย์ หลังจากจบ6ปีเราก็ต้องเป็นเข้าสู่กระบวนการใช้ทุนแต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดนักศึกษาแพทย์ที่เรียนดีอ่ะคือปกติแล้วเนี่ยเราพอจบ6ปีอ่ะเราจะต้องไปใช้ทุนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นแพทย์ชนบทนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยมักจะเป็นแบบตอนที่เรียนคือเกรดดีอาจารย์ก็จะมาชวนว่าให้ไปอยู่ในโรงเรียนแพทย์เลยใช้ทุนเฉพาะแผนกที่เจาะจงอย่างเช่นตอนนั้นนะก็คือมีอาจารย์หลายแผนกนะครับก็มาชวนเช่นอายุรกรรมมีแผนกตานะครับสุดท้ายเราก็เลือกแผนกตา
เกิดอะไรขึ้นจากหมอตากลายเป็นหมอผิวหนัง
คือจริงจริงๆโดยส่วนตัวชอบผิวหนังอยู่แล้วจริงตอนเรียนเราชอบอายุรกรรมแล้วก็พอมาผ่านผิวหนังชอบมากเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันตอนที่ปี 5 ขึ้นปี 6 เป็นช่วง elective ทางมหาลัยให้เรา elective เรามา elective ที่สถาบันโรคผิวหนังมา elective สถาบันโรคผิวหนังก็คือเฮ้ยเรายิ่งแบบชอบใหญ่เลยเพราะว่าหนึ่งเราวินิจฉัยโรคได้แล้วก็มีความสนุกกับโรคผิวหนังที่เราเรียนแล้วก็เห็นการทำงานชอบก็คือนั่นก็คือใจจริงอยากเป็นหมอผิวหนังแต่ อย่างที่รู้อยู่เลยครับคือหมอผิวหนังเนี่ยอันนี้เอาเป็นเรื่องความจริงเลยคือใช้เส้นหนักยิ่งตอนนั้นใช้เส้นหนักกว่าปัจจุบันเยอะที่หนึ่งอาจจะรับแค่2คนนะครับตอนหนึ่งที่ซึ่งมีโรงเรียนแพทย์อยู่ประมาณ 3-4 ที่เท่านั้นเองครับปีหนึ่งก็คือคนที่จบหมอผิวหนังจริงก็มีไม่กี่คนเราก็รู้อยู่แล้วว่า1การที่จะเป็นต่อเฉพาะทางผิวหนังได้ต้องเป็นใช้เส้นหนักมากซึ่งโดยส่วนตัวก็คือไม่ใช่ครอบครัวร่ำรวยแล้วก็ไม่ได้มีเส้นเลยสักนิดเดียวด้วยความที่ตัวเองก็จะตัดความหวังตัดโอกาสตัวเองตั้งแต่แรกเลยบอกว่าเราไม่มีทางก็เลยไม่ได้มุ่งไปทางนั้นเลยเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ได้ก็เลยพอดีว่าอาจารย์ตามาชวนให้ไปใช้ทุนแผนกตาซึ่งปกติการที่ใช้ทุนแผนกตาเนี่ยเราจะต้องไปเรียนต่อซึ่งปกติรุ่นพี่ๆที่เขาทำมาเนี่ยพอใช้ทุนตาปุ๊บก็จะไปเรียนต่อแผนกตาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลต่อจะเป็น แนวทางแบบนี้ทุกคนเลยโอเคคือตาก็ใช้เส้นนะไม่ใช่ตาไม่ใช้เส้นแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากพอเราเรียนมาตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะได้คือไม่ส่วนใหญ่ทุกคนเลยดีกว่าเพราะเหมือนว่าเราผ่านตามาแล้วเนี่ยทางอาจารย์ก็ต้องรับมักจะรับเพราะว่าถือว่าเรามีความเชี่ยวชาญเหมือนกับเกือบจะเท่ากับคนที่จะสอบบอร์ดตาเลยเพราะเราใช้ทุน3ปีอ่ะนั้นเราก็เลยมาทางตาพอมาทางตาเนี่ยอยู่ระหว่างที่เรียนตาเนี่ยณตอนนั้นจริงแต่จริงในใจจริงก็ยังชอบผิวหนังตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบเรียนผิวหนังอยู่แล้วแบบอยากจะเป็นหมอผิวหนังมากคือการที่ใช้ทุนแผนกตาเนี่ยก็คือถือว่าไม่ได้ชอบมากเฉยๆมากกว่าระหว่างที่เรียนเนี่ยก็จะมีเคสหนึ่งคือเป็นเคสคุณยายแต่เนี่ยเป็นเคสเราความรับผิดชอบของอาจารย์ท่านหนึ่งคุณยายท่านนี้มาด้วยเรื่องอาการตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งตายังเห็นดีก็ตรวจแล้วปรากฏว่าตาข้างที่มองไม่เห็นเนี่ยคือเป็นต้อกระจกและเป็นต้อกระจกชนิดที่สุกมากนะต้อกระจกปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้าใครรู้เรื่องเกี่ยวกับต้อกระจกเขาจะไม่ปล่อยให้สุกมากคือสุกระดับกลางๆแล้วก็ต้องผ่าตัดถ้าสุกมากเกินไปจะเกิด complication คือผลข้างเคียงตามมาซึ่งผลข้างเคียงของคุณยายคือมันทำให้กลายเป็นต้อหินตามมาต้อกระจกที่กลายเป็นต้อหินคำว่าต้อหินคือความดันในลูกตาเยอะมากขึ้นจนไปกดเอาจอประสาทตาจอประสาทตาบอดแต่ต้อกระจกอันนี้จริงๆแล้วการผ่าตัดต้อกระจกตาข้างที่คุณยายมองไม่เห็นไม่ได้ช่วยทำให้ตามองเห็นแต่ช่วยป้องกันอีกข้างหนึ่งแต่ตาอีกข้างหนึ่งอ่ะก็มีต้อกระจกอยู่ต้อกระจกอ่อนๆคุณยายยังมองเห็นดีปกติเลยแต่อาจารย์เขาหวังดีก็คือปกติโดยทั่วไปในการผ่าตัดตาต้อกระจกเขามักจะผ่าทีละข้างแต่อาจารย์หวังดีว่ากลัวคุณยายจะกลับไปในชนบทแล้วจะไม่กลับมาแล้วตาข้างที่มันเริ่มเป็นต้อเดี๋ยวมันจะสุกจะกลายเป็นอีกข้างหนึ่งแต่ตาจะเสียสองข้างผลที่ได้คือพอดีว่าเกิดเขาเรียกว่าโชคร้ายมากๆเกิดภาวะติดเชื้อในห้องผ่าตัดโดยที่ไม่ได้คาดหวังพอ follow หลังจากผ่าตัดเสร็จ 2-3 วันมีอาการติดเชื้อในลูกตาและไปติดเชื้อข้างที่ดีตาบอดสองข้าง เราก็เห็นแล้วว่าอาจารย์เครียดเราเองก็เครียดเพราะว่าเห็นคุณยายสงสารนะนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่แบบตามันเป็นอะไรที่แบบ sensitive มากเลยเราก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนจังหวะนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างใช้ทุนเนี่ยมีวันหนึ่งคุณแม่โทรเข้ามาหาคุณแม่โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าแผนกผิวหนังรามาเปิดรับสมัครแล้วแม่ก็เห็นว่าเราอยากเรียนผิวหนังแม่ก็พยายามจะส่งเสริมแต่ก็บอกแม่ว่าไม่ไปสมัครหรอกเพราะไงก็ไม่ได้เพราะหนึ่งเราไม่มีทุน ไม่ได้รู้จักอาจารย์ ไม่ได้รู้จักอะไรเลยแต่คุณแม่น่าจะไปเห็นข่าวสักอย่างคุณแม่ ก็ติดต่อเข้ามาบอกว่าให้ลองไปสมัครดู แต่เราบอกว่าไม่มีทางได้ไม่ต้องสมัครหรอกแม่บอกว่าแล้วจะเสียโอกาสตัวเองทำไมในเมื่อมันไม่เสียหายสมัครไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็เลยอ่ะเชื่อคุณแม่ก็เลยไปสมัครก็สอบสัมภาษณ์มีสอบทุกอย่างเสร็จจบเรียบร้อย
อืม
แล้วก็กลับมาใช้ทุนต่อเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะเปิดเรียนถัดไปถูกไหมฮะแต่เรากลับมาแล้วก็บอกคุณแม่ว่าไม่ต้องไปฟังหรอกนะเพราะว่าไม่ได้หรอกคนสมัครมาประมาณ50คนเอาแค่2คนแต่ปรากฏว่ามีถึงวันคุณแม่โทรมาหาแล้วบอกว่าติดนะ
ครับ
การที่เป็นแพทย์ผิวหนังคือบางคนไม่รู้เลยนะครับว่าเรียนแพทย์ผิวหนังเนี่ยเรียนอะไร ตอนที่ขนาดแม้แต่เป็นหมอเราก็ไม่รู้เลยว่ามันเรียนอะไรแต่ปรากฏพอจริงๆอ่ะแพทย์ผิวหนังเรียนอะไรที่เยอะมาก ขนาดคุณหมอที่เคยผ่านอายุรกรรมเรารู้กันทุกคนเนี่ยเราว่าอายุรกรรมนี่อะไรที่เรียนหนักสุดละแต่ผิวหนังอ่ะปรากฏว่าเขาบอกว่าความรู้หรือที่ต้องรู้ของผิวหนังมากกว่าอายุรกรรมทั้งหมดเพราะผิวหนังมันมีซอยย่ออีกตั้งแต่โรคผิวหนังเรารู้โรคผิวหนังก็มีเป็นล้านโรคอะโรคไม่เพียงแค่นั้นต้องเรียนภาวะเรียนเรื่องของ histology ก็คือการดูกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูชิ้นเนื้อต้องเรียน gross anatomy คือผ่าอาจารย์ใหญ่ต้องเรียนถึงขนาด immunology ก็คือภูมิคุ้มกันวิทยารู้เซลล์ทุกชนิดรู้ receptor ของเซลล์ต่างๆรู้หลากหลายชนิดเหมือนเรียนแบบวัคซีนอะเรียนไปถึงกีฏวิทยาคือแมลงต้องรู้จักแมลงทุกชนิดและแมลงแต่ละชนิดจะก่อให้เกิดโรคอะไรได้บ้างเรียนไปถึงเรื่องของสัตว์น้ำนะฮะเรียนไปถึงสสารรู้ว่าสสารแต่ละวัสดุทำอะไรใช้สารอะไรเรียนเรื่องของการภูมิแพ้และยังมีมากกว่านี้อีกมากมายนี้ทั้งหมดนี้ครอบคลุมของหมอผิวหนังทั้งหมด ปกติเราใช้ทุน3ปีครับใช้ทุน3ปีก็เรียนผิวหนังแต่ณตอนนั้นของส่วนตัวหลักสูตรของผิวหนังแต่ละปีไม่เหมือนกันของตัวเองเป็นหลักสูตรคือ1ต้องผ่านหมออายุรกรรมก่อน1ปีอายุรกรรมนี่หนักมากเพราะมันต้องแบบอยู่เวรอยู่ ICU อยู่ห้องฉุกเฉินอยู่ที่ดูแลคนไข้หนักอยู่วอร์ดต่างๆ1ปีเป็นเฉพาะผิวหนังอย่างเดียวอีก3ปีเป็นหมอ อายุรกรรม1ปีครับทั้งหมดก็เป็น4ปีครับ
เห็นบอกว่าต้องไปอยู่ต่างประเทศด้วย
ตอนจบก็คือได้มีโอกาสไปอยู่ที่ Mount Sinai Medical Center Great Miami นะฮะที่เราไปอยู่เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการฉีดแล้วก็เลเซอร์ทางด้าน cosmetic แล้วก็ laser surgery ก็คือจะอยู่เน้นพวกนี้เลยคือด้านความงามจริงของไทยอ่ะถ้าถามว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนแพทย์ทุกโรงเรียนแพทย์จะ
ต่างกัน
anti เรื่องความงามหมดมีที่เดียวคือรามาที่เรียนอยู่นั้นรามาเป็นที่เดียวที่เปิดโล่งเปิดใจแล้วก็มีความทันสมัยซึ่งอาจารย์สมัยนั้นคืออาจารย์นิวัฒน์เนี่ยก็คือจะเป็นคนแรกเลยที่นำเอาความงามเข้ามาในโรงเรียนแพทย์ซึ่งสมัยนั้นที่อื่น anti หมดถามว่าที่รามาเนี่ยเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่อง ด้านความงามไม่จะต่างจากของที่อื่นที่เขาจะไม่เรียนเลยไม่มีมีที่รามาที่เดียว
อืม อืม
แล้วก็จะมีเชิญอาจารย์ที่แบบมีความชำนาญด้านความงามมาเป็นอาจารย์พิเศษที่รามาด้วยดังนั้นเราก็มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดตรงนั้นซึ่งอาจารย์ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือผ่านประสบการณ์จากเมืองนอกมาเหมือนกันเพราะจริงๆถามว่าณที่รามากับที่เราไปเรียนที่เมืองนอกต่างกันไหมแทบไม่มีความต่าง
แล้วตอนไปอเมริกาคุณหมอก็มีโอกาสได้รักษาถูกไหมฮะกับชาวยุโรป
มีโอกาสครับแต่จริงๆแล้วเราไปทางที่อเมริกาเขาให้โอกาสเราเหมือนกันเพราะจริงๆเราไม่ได้ license ของอเมริกานะฮะแต่จริงๆตามหลักอะเราไปรักษาแบบจริงจังไม่ได้ แต่เขาให้โอกาสเราลงมีดลงเข็มกับคนไข้เขาเลยเป็นทั้งผู้ช่วยและทำด้วยบางทีเขาปล่อยเราทำเลยทั้งจริงเราผิดนะเอาจริงผิดตามกฎหมายของอเมริกาเพราะว่าเราไม่ได้ license ของอเมริกา
อืม
เราเป็น license ของไทยเราสามารถทำไทยได้ที่ทำอเมริกาไม่ได้จริงตามหลักอะ
อืม
อย่างคนที่ไปเมืองนอกส่วนใหญ่อะทำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืม
ได้แค่เดินตามแต่เขาให้โอกาสเราทำ
พอหลังจากกลับมาแล้วนะครับมาอยู่ไทยแล้วคุณหมอ
ตอนที่ตั้งแต่อยู่ไทยตั้งแต่ตอนที่เรียนขนาดตอนที่เราเรียนเฉพาะทางผิวหนังเราก็มีโอกาสได้ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนแบบรับจ็อบอะหาเงินอะเพราะว่ารายได้เดือนละแค่เพราะน้อยมาก 6-7 พันเองต่อเดือน
เมื่อไหร่คุณหมอกี่ปีมาแล้วฮะ
เนี่ย ประมาณ20ปีเพราะว่าเราเรียนอะคือทางปกติตามโรงเรียนแพทย์ที่เราเรียนอะเขาให้เงินเราน้อยมากอยู่แล้ว
ก็ไม่พอมั้งหมอ
ไม่พอ
7,000
ไงไม่พอแล้วก็คือเราต้องไปรับจ็อบ
อืม
ก็คือไปอยู่เอกชนคราวนี้อยู่เอกชนเนี่ยแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆอยู่มาคราวนี้มีอยู่ที่นึงเนี่ยมีรุ่นพี่เขาบอกว่าหนุ่ม ไปอยู่สิพี่จะไม่อยู่แล้วที่นี่เพราะว่าบาบาเหตุผลอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าอยู่ไปเป็นที่แห่งหนึ่ง
ไปที่ไหน อืม
ก็เป็นแบบเรียนกรุงเทพแหละแต่มันอยู่ไกลออกไปเป็นแบบค่อนข้างจะเป็นออกไปด้านนอกอ่ะพี่บอกใกล้นิดเดียวแล้วก็ขึ้นรถขึ้นขับรถเองขึ้นทางด่วนไปปุ๊บลงถึงเลยหูแต่ปรากฏพอถึงเราจริงมันไกลมากความรู้สึกหูมันไกลมากหลงก็หลงนะสุดท้ายอ่ะไปอยู่จริงก็เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในละแวกแถบนั้นใหญ่ที่สุดเลยจริงๆอย่างที่พี่เขาบอกมาแต่ไม่มีคนไข้เลย ไปอยู่ในคนไข้0คนต่อวันอันนั้นตอนช่วงที่เป็นยังเรียนแล้วไปรับจ็อบแต่ตอนพี่ที่ว่าจะใกล้สอบบอร์ดแล้วก็ขอหยุดเขาประมาณสัก 3-4 เดือนเพราะว่าจะมาเตรียมสอบบอร์ดพอสอบบอร์ดเสร็จปุ๊บผอ.ก็โทรเข้ามาบอกว่าก็โทรมาบอกสอบบอร์ดเสร็จแล้วมาอยู่เลยไหมโอเคแล้วก็ได้เราก็เลยไปอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้คราวนี้ก็ไปอยู่แบบ full time ทางโรงพยาบาลเขาก็ใจดีคือเรา full time ก็ไม่ได้เต็มแบบเหมือนที่อื่น6วันแต่เราน้อยกว่านั้นนะแต่เขาก็ยังให้เราเป็น full time ให้คือเหมือนกับกรุณาเรามากเพราะอาจจะไม่มีหมอผิวหนังเลยที่โรงพยาบาลเราไปถึงปุ๊บก็ยังตรวจเหมือนเดิมก็คนไข้ไม่มีจริงๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโรงพยาบาลนี้ก็ใหญ่ ทำไมน่าจะมีศักยภาพน่าจะตั้งเป็นศูนย์ผิวหนังแล้วก็ความงามในโรงพยาบาลเขาก็บอกโอ้เหรอเดี๋ยวลองทำ plan มาสิทำ plan ยังไงเนี่ยให้เราเขียน ROI เขียนต้นทุนเท่าไหร่คืนทุนภายในเท่าไหร่เลยทั้งที่ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้แล้วก็ต้องไปมั่วตัวเลขดั้งน่นหาจะต้องซื้อเครื่องตัวนี้กี่ล้านกี่ล้านใช้ตรงนี้ลงทุนกี่ล้านต้องออกแบบ
เออ
ทำนู่นทำนี่ในแผนกจัดตั้งเป็นแผนกก่อสร้างใหม่เลย ให้ไปออกแบบร่วมกับสถาปนิกเขาแล้วก็รวมทั้งคำนวณต้นทุนคำนวณต่างๆรายจ่ายแล้วก็กี่ปีคืนทุนเขียน plan project มาให้เขาเลยก็คือเราก็เขียน project ไปส่งเขาเขาก็ซื้อที่เราไปขายฝันเขาก็คือยอมตั้งเป็นศูนย์ผิวหนังและความงามที่โรงพยาบาลแห่งนั้นจากเริ่มต้นน่ะ วันแรกคนไข้วันละ0คน ภายใน1ปีคนไข้วันละ200คน จริงๆโรงพยาบาลก็ดีกับเราเราก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปัญหากันเลยกับโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
แต่หมายความว่าเราก็รู้สึกว่าหนึ่งก็ทำงานเหนื่อยมากเพราะตรวจโดยคนเดียวเนี่ยตรวจวันหนึ่งเกือบ200คนต่อวันก็รู้สึกว่าอุ๊ยเหนื่อยมากเลยก็อยากจะเปิดเองก็คิดว่าแบบเราสามารถจะ manage เวลาได้แล้วก็ไม่ต้องรับเคสเยอะมากเราก็จะลดความเหนื่อยเราลงด้วยคิดว่าอย่างนั้น ก็เลยแล้วก็เลยมาเปิดเป็นคลินิกของเราเองก็คือตอนนั้นคือเราก็เร่งหา location เลยด่วนอ่ะหนึ่งก็คือในทำเลที่ใกล้กับที่เดิมแล้วระหว่างนั้นน่ะมันใช้เวลาในการ process เนี่ยประมาณ8เดือนซึ่งมันยากมากเลยเพราะเราพยายามที่จะคนไข้มันก็ต้องมี loss ไปส่วนหนึ่งถูกไหมครับเพราะใช้เวลาตั้ง 8-9 เดือนก่อนที่เราเจอตึกพอเจอตึกปุ๊บรีบเอาเลย ไม่มีเวลาคิดละไม่ต้องหาทำเลละเจอตึกปุ๊บรีบซื้อแล้วก็จัดตั้งเลยอันนั้นก็อยู่ตรงเป็นพอดีเปิดใกล้ๆกัน2ที่ที่หนึ่งก็อยู่แถวรัตนาธิเบศร์อีกที่หนึ่งคือพระราม2ที่เราเร่งเปิดแต่ที่รัตนาธิเบศร์นั้นพอดีเราเปิดได้ก่อนก็รีบเปิดก่อนอย่างน้อยก็ยังแบบดีกว่าเพราะตรงนี้พระราม2มันยังไม่ทันแล้วก็เปิดรัตนาธิเบศร์มาไม่กี่เดือนก็จะเป็นพระราม2ตามมาจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือคนไข้ก็กรุณามากเลยก็คือคนไข้แน่นตั้งแต่วันแรกเช่นเดียวกัน หลังจากเปิด2สาขาไปได้สักประมาณน่าจะประมาณ 5-6 ปีได้ครับก็จะมาเป็นสาขานี้คือสาขาที่ถามคือสาขาเลียบด่วนรามอินทราครับก็กลายเป็นสาขาที่3สาขานี้ก็เปิดมาได้ประมาณสัก4ปีได้แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นสาขาสุขุมวิทตอนนั้นเราก็เริ่มมองว่าเอ้ยเราจะเห็นว่าอยู่รัตนาธิเบศร์อยู่พระราม2แล้วก็เลียบด่วนมันจะอยู่นอกเมืองหมดเลยแต่มีคนไข้กลุ่มหนึ่งก็อยู่ในเมืองก็เลยไปหาที่บังเอิญได้ตึกที่ตรงสุขุมวิทแล้วก็ดูทำเลดีแล้วก็อยู่บอกง่ายเพราะอยู่ใกล้โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับก็เลยเป็นสาขาที่4คือสาขาสุขุมวิท
ณปัจจุบันมีทั้งหมด
จริงตอนนี้มีอยู่5ครับอันนั้นคือสาขาทวีวัฒนาครับ
กี่สาขา ครับ
เวลาเราเปิดรับสมัครไปทุกครั้งมีอยากจะมาทำงานกับเราเยอะเพราะเหตุผลคืออยากจะมาเรียนเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือมีเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการฉีดโปรแกรมโบท็อกโปรแกรมฟิลเลอร์การจะยิงเลเซอร์ต่างๆหรือเครื่องไม้เครื่องมือแม้โปรแกรมร้อยไหมทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นวิทยากรในการบรรยายทั้งในไทยและก็ต่างประเทศจริงๆมาตั้งแต่สมัยเพิ่งจบหรือกำลังเป็น resident ที่กำลังจะจบก็คือมีโอกาสตรงนี้ก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้มาคุณหมอทุกคนที่อยากจะมาทำงานกับเราเพราะอยากจะเรียนรู้เทคนิคสมัครเยอะมากเลยแต่ว่าบางคนเขาอาจจะยังประสบการณ์ไม่ได้ดังนั้นการที่เราพอเปิดปุ๊บเราก็อยากจะหาคุณหมอที่หนึ่งจะต้องเป็นคุณหมอที่มีทัศนคติที่ดีต้องเป็นคุณหมอที่ มีประสบการณ์ มีความชำนาญ และเข้าใจกลไกกระบวนการฉีดที่ดีในระดับหนึ่งแล้ว อันนี้คือเป็นข้อที่เราต้องการเลย ดังนั้น 1 ต้องมีผ่านการสัมภาษณ์ 2 ผ่านการสอบฉีดจริงๆ ฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ให้ดูว่าเขาใช้เทคนิคดีไหม แล้วเราก็จะมาอบรมสอนอีก และการอบรมสอนของเราไม่ได้อบรมแค่ครั้งเดียวจบของเราเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะต้องมีโอกาสได้บรรยายสอนให้กับคุณหมอทั้งในไทยและต่างประเทศอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆก็จะให้เขาบางทีบริษัทนั้นเชิญขอให้คุณหมอของเราเข้าร่วมด้วยให้มาเรียนกับเราด้วยอีกก็คือเหมือนกับเขาก็จะได้รับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งหมดตลอดช่วงระยะเวลาที่เขาทำงานกับเราทุกคนก็จะเป็นแบบนั้นหมดครับ Global Allergan Trainer อาจจะเป็นการให้เกียรติของทางบริษัท Allergan จริงๆเนี่ยเราเติบโตมากับ Allergan ด้วยซ้ำไปคือตั้งแต่แรกที่เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ตอนที่เป็น Resident คือแพทย์ที่กำลังเรียนเฉพาะทางผิวหนังทางนั้นเนี่ยอาจจะเห็นผลงานของเราจากการรักษาคนไข้เขาก็จะมาเชิญให้เราไปบรรยายครั้งแรกเลยที่เป็นงานเปิดตัวบรรยายครั้งแรกของโลกที่ตัวเองเคยทำมาเลยก็คือที่มาเลเซียเป็นงานประชุมวิชาการทางการแพทย์ก็ขึ้นบรรยายบนเวทีให้กับคุณหมอแบบเป็นงานใหญ่เลยนะครับหลังจากนั้นก็คือประสบความสำเร็จนะครับก็มีได้รับเชิญมาบรรยายเรื่อยๆแล้วก็ทางแรกเขาก็เหมือนกับให้เราเข้าเป็นแบบได้รับเกียรติตำแหน่งนี้นะครับก็เป็น Global Allergan Trainer ครับ จริงๆตั้งเป้าหมายเลยเราอยากให้ธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนและอยู่บนธรรมาภิบาลและความสำคัญคืออยากให้ลูกน้องทุกคนอยู่กับเราได้ยาวนานและอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้อย่างสบายๆอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักในการที่เราจะยั่งยืนอีกส่วนหนึ่งก็คือ เราอยากจะเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเราอนาคตแผนว่าเราอาจจะมีการขยายเราอาจจะไม่ได้แค่ดูแลด้านความงามแบบนี้เราจะถึงขนาดต้นน้ำเลยต้นน้ำคือโรงงานในการผลิตเช่นโรงงานในการผลิตสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับ เรียนสายแพทย์แน่นอนก็ต้องเรียนสายวิทย์แล้วก็คนที่จะเป็นหมอก็ต้องบอกเลยก่อนที่จะมาเรียนรู้1คุณหมอนั้นจะต้องเรียนหนักคุณหมอจะต้องมีความรับผิดชอบสูงและที่3นะครับหรืออย่างที่พระบิดาบอกประจำนะครับก็คือท่านบอกว่าฉันสอนให้ไม่ได้แค่เป็นคุณหมอแต่ให้เป็นคนด้วยคือคุณหมอจะต้องมีจรรยาบรรณถึงแม้เป็นคุณหมอที่ทำงานด้านความงามก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหาแต่ทางธุรกิจใช่ด้านความงามมันไม่ใช่เป็นโรคที่อันตรายถึงขั้นไม่ทำไม่ได้แต่เราต้องอยู่บนความจรรยาบรรณครับคือเราต้องไม่หลอกคนไข้ อันนี้คือสำคัญที่สุด